ครับผม ต้มไก่ครับผม ไก่ใต้น้ำ เตาถังแก๊สครับผม ลุกดีป่ะครับผม ว่า ลุกจนสมัยมอพอแล้ว ตอนเห็ดบริไทยนะครับ ไก่ใต้น้ำ เนี่ยทานทาน ฟืน ยัดใส่ ลูกบำบำเลยนะครับ เตาเห็ดเองนะครับผม นี่ครับผม ไฟได้ คอยลงแล้วเราก็ต้อง เอาฟืนยัดใส่ ใส่ละ ใส่ครับผม รอสักครู่ หม้อดำเด้อครับเด้อแบบนี้ ลุกแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ ลม ลมแห้งลมแห้ง นี่หอดเร็วกัน กุกเลย ลุกแล้วครับผม แป๊บเดียวครับ ว่านหมอสิไหม้คนจริงแล้ว มาแล้วครับผม เนี่ยอายต้นๆเนี่ย
หาขึ้น หมูจ้า
เรียกว่า ไก่ใต้น้ำ ไปได้เสร็จตักใส่ถ้วยให้มันครับผม ไปครับมาแล้วไปตักใส่ลูกซะ นี่ครับไก่ฮ้อนๆ ไอต้นๆบัดนี้
ไก่ฮ้อนเลย ไก่ฮ้อนๆขึ้นมาแล้ว
ใช้สมุนไพรนำครับผม
สมุนไพร
เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่ผักอีตูไทยใส่สมุนไพร
สมุนไพร
ฮ้อนลูก
พอก็ได้ยิ้ม
เทน้ำเลย
พดน้ำเลย
แต่บ่ฮ้อนก็เทเลยลูกบ่ฮ้อนดอกบ่หนึ่งเลย
เออ
อืม แซ่บหลาย
น่าจะเป็น กินอยู่ กล้วยปิ้ง
เอาซ้ำนี่บ่
กล้วยปิ้ง
ครับผมกินข้าวนำกันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำเด้อสวัสดีครับ